สวัสดีครับผมผมช่างโดมนะครับจากร้านโชวลีบาดาล วันนี้เรามาลงพื้นที่ที่อำเภอคำชะอีนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ตอนวันนี้คือมาติดปั๊มครับหลังจากเจาะบาดาลบ่อนี้ไปแล้วครับ น้ำบ่อนี้เยอะมากครับวันที่เจาะนั่นคือน้ำเต็มทุ่งนาทุ่งนี้เลย วันนี้ลูกค้าก็เลยได้ว่าจ้างให้มาติดโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับว่า มันจะมีอยู่สองประเภทนะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือ โพลีแล้วก็โมโนนะครับที่คนเขาเรียกกัน แล้วผมจะมาอธิบายคุณสมบัติหลักๆนะครับของแผงสองชนิดนี้ว่ามันเป็นลักษณะไหน ก็คือแผงโพลีเนี่ย มันจะใช้ได้ดีในประเภทที่แบบว่าที่ที่มีแสงจัดนะครับ และแผงโมโนเนี่ยจะใช้ใน เอ่อ พื้นที่ที่แสงมีน้อยครับแสงมีจำกัด มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าแสงน้อยเนี่ยมันก็จะเอาน้ำขึ้นมา ใช้ได้ค่อนข้างเยอะกว่าโพลีครับถ้าถ้าพื้นที่ไหนที่แดดไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยโพลีมันก็จะ เอาน้ำขึ้นมาได้น้อยกว่าโมโนนั่นคือ การเลือกประเภทของแผงครับ ก็จะเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับบางที่เนี่ยก็ไม่เข้าใจบางบางคนก็ว่าต้องต้องโมโนอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับผม ก็คืออย่างถ้าเป็นพื้นที่แบบเนี้ยถ้ามันโล่งแจ้งประมาณเนี้ยครับ มันก็สามารถใช้โพลีได้ครับก็คือโมโนก็อาจจะราคาสูงกว่าพอสมควร ก็จะเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับตอนนี้ นี้ตอนนี้แดดไม่ค่อยแรงนะถือว่าไม่ค่อยแรงแดดอ่อนๆสักหน่อยครับมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเราเลือกใช้แผงโพลีสี่แผงนะครับเป็นปั๊มขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ท่อออกสองนิ้วอันนี้คือน้ำที่ขึ้นมานะครับก็ เนี่ยครับเต็มท่อแต่ก็ไม่ถึงกับพุ่งครับถ้าแดดแรงก็จะพุ่งกว่านี้หน่อย ก็เป็นทางเลือกนะครับให้ลูกค้าว่า จะใช้แผงแบบไหนดีจะเลือกใช้แผงแบบไหนดีประมาณนี้ครับ เนี่ยตอนนี้ลุงแกก็ ตื่นตาตื่นใจกับน้ำมากครับเพราะว่าฟ้าฝนก็ไม่ค่อยเป็นใจครับ ฝนไม่ค่อยตก เนี่ยก็กะว่าจะเอาน้ำไว้ดำนาเลยครับตอนนี้ <laughs> ลุงแกดีใจมากครับเนี่ย ครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาก็โทรมาได้ตาม เบอร์โทรที่ขึ้นตามคลิปวิดีโอเนี่ยครับผมใส่ไว้ให้แล้วปรึกษาเรื่องบาดาลปรึกษาเรื่องปั๊มเนี่ยก็โทรมาปรึกษากันได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ